ก็ฮาร์ทนะคะสำหรับคำถามแรก น้องมาร์คครับลูก
A มือขวานะลูกนะถือ
ครับ
A มือขวานะคะคนดี
A มือขวา
เออ เก่งมากเก่งมาก แล้วก็เราก็จะมีให้เลือกระหว่าง A กับ B เนี่ยแหละ
ใช่
อย่างที่พี่แนนบอกไปว่าคำถามแรกเนี่ยจะเป็นของ Khunpol Peemwasu แล้วก็น้องฮาร์ท
ครับผม
ครับ
เพราะว่าคิดว่าทีมงานคิดว่าแฟนๆ น่าจะอยากรู้
อืม
อ่าตาม character โอเค พร้อมนะเด็กๆโอเคคำถามข้อแรกนะคะสำหรับ
ครับ
Khunpol Peemwasu และฮาร์ทคุณคิดว่าตัวเองเป็นคน energy แบบไหน ระหว่างข้อ A Black Cat ข้อ B Golden Retriever
แปล
หนึ่ง
อ่ะ
ว่าอะไรแป๊บนึงนะอันอันนี้อันนี้คือใครอะ
สองสามตอบครับ
หมา
ขอโทษนะไม่รู้เรื่อง
พันหมาพันหมา
อ่ะ
หมาแมว อ๋อมามา
เดี๋ยวพี่ดาวจะเล่าให้ฟัง คือเขาเขาเชื่อกันว่าผู้หญิงกับผู้ชายเวลาที่จะคบกันได้อะผู้หญิงอะจะต้องเป็น type แบบ black cat ก็คือแบบออกแนวแบบหน่อยดุๆหน่อย ผู้ชายก็ต้องเป็นแนว golden retriever แบบน่ารักแบบยอมยอมแบบอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมพี่พี่เข้าใจพี่พี่รู้หน้าตาไม่มีตัวอะไรทั้งนั้น อ่าใช่ golden retriever คือ B black cat คือ A เราคิดว่าเรา energy แบบไหนหนึ่งสองสามเออชอบที่ทุกคนก็ยกหมดได้
Peemwasu Khunpol นะ
โทษโทษโทษ
อันไหน A ไหน
พี่อลันแถมพี่อลันแถมให้
B
โทษทีผม
อันไหนอันไหน A ไหน B นะครับ
เอ่อ A black cat B golden retriever ครับหนึ่งสองสามเห็นไหมเราต้องกรี๊ดเนี่ยอะไรแบบเนี้ยเราชอบ
A คือ Black Cat B คือ Golden Retriever อามี
type ไหนล่ะเราชอบ type ไหน
มีฮาร์ทเลือก Black Cat คนเดียวทำไมหนูถึงคิดว่าหนูเป็น Black Cat
ไม่เอาไม่ไม่รู้ผมไม่รู้ไม่รู้
ทำไมพี่ดาวมองพี่ฮาว่าเป็น golden retriever
เพราะตอนแรกภูภูบอกว่า
ทุกคนว่ายังไง
A หมา B แมว
อ้าวสลับกันเหรอโอ้ย
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ให้เลือกใหม่ A แมว B หมาหนึ่งสองสาม
เออหนึ่งสองสาม A แมว B หมา
ผมผมเอาคู่เลยอะ
บางบางวันก็เป็นแมวบางวันก็เป็นหมา
ก็ ได้อย่างนั้นได้เลย
อ๋อ
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> อ่ะผมผมว่าผมเป็นได้ทั้งคู่
อ่ามี
โอ
อยู่ที่ว่า
energy สอง
้
ผมใช่
อย่าง
อยู่ที่ว่าอยู่กับใคร
ใช่
อ่าโอเค
Khunpol ครับหนูเลือกอะไรครับ
เลือกเอ่อเลือกบีครับ
เป็น Golden Retriever
เป็นเป็นหมาครับเอ่อรู้สึกว่าเอาจริงผมเหมือนดูเป็นคนนิ่งๆใช่ไหมฮะแต่พอผมสนิทกับใครผมจะแบบเอาจริงผมเป็นคนบองบองอ่องอ่องอะพี่เวลาแบบเวลาแบบพูดผมก็จะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเวลาทำอะไรก็จะดูแบบเหมือนหมาเด็กเวลาแบบไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นหมาอยู่แต่แมวก็แมวก็อาจจะใช่แต่แบบแมวรู้สึกว่าเป็น
อืม
feel แบบภายนอกมากกว่าดูเป็นคนนิ่งๆแต่ไม่ใช่แต่แบบ
อืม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 
ข้างในมันเป็นหมาพี่ใช่ใช่ใช่
ใช่ เอ้ย
เห็นด้วยไหมคะว่า Khunpol เป็น Golden Retriever
พี่เราเห็นด้วยนะเห็นด้วยปะ
เห็นด้วยเนาะเห็นด้วยเนาะ
พี่เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าจริงๆแล้วข้างใน soft มากๆอ่ะเป็นคนแบบข้างในแบบ
ครับ
soft ๆอะไรอย่างเงี้ย
กรอบนอกนุ่มใน
เออ
อะไรวะ
เป็นไก่
อะไร
ได้แหละ
คนหรือพิซซ่า
หมา
เออแต่คนนี้นี่สิ เราเป็น Golden Retriever ยังไงจงขายค่ะ
รู้สึกว่าผมไม่รู้รู้สึกว่าเป็นหมาไงก็รู้สึกว่าสนๆแบบว่า
อ๋อ
ขี้เล่นแบบกวนอะไรอย่างนี้แล้วก็
อ่า
เออเป็นหมาหมาเด็ก
เป็นหมาเด็ก
แต่พี่แนนอะรู้สึกว่าพีมเป็น black cat นะ
ใช่
เฮ้ย
ใช่
พี่ดาว
จริงเหรอ
สวนเลย
น้องพิม
เนาะ
ผมเป็นอะไรนะ black
Black cat
แมวด
เออ
เขาดูมีความแบบลึกลับอะไรบางอย่าง
ใช่แบบฟาดๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ำก็อาจจะเป็นได้หมดครับแล้วแต่อยากอยากให้เป็นอะไร
เออ
น้องพิมมี่
ครับผม
โอเค
ข้อต่อไปนะคะ เป็นน้องคอปเปอร์ น้องไทยแล้วก็น้องอลันนะคะ
เมื่อกี้ทีมงานมาบอกว่าเพื่อความสนุกสนานทุกคนสามารถตอบได้ แต่ว่าเราจะให้สามคนที่ได้รับการเลือกเนี่ยบอกเหตุผลแค่สามคน
อ๋อ
เพราะว่าพี่เราเชื่อว่ามีหลายๆคนก็น่าจะอยากรู้เหมือนกัน
โอเค
โอเค
และข้อที่สองค่ะ จะเลือกอะไรระหว่างข้อ A เป็นคนจีบ หรือข้อ B เป็นคนถูกจีบ
อันนี้อยากรู้
A คนจีบ B ถูกจีบสาม สอง หนึ่งตอบครับ อุ้ยเป็น A A เยอะเหมือนกันนะ
อุ้ยเราเราเราอุ้ยอุ้ยชอบอ่ะ
มี A A ตอบ B มีใครตอบ B อีกไหมคะ
มีใครตอบ B ไหมไม่มี
มี A A
มี A มีมี A เป็น B มา B ออกมา A
มีคนหนึ่งไม่ยก
A บวกครับ
อันนี้ไม่ยกเหรอเน็ก
พี่เน็กพี่ดาวบังคับให้ยก
คุณแช่มครับ
หนึ่งสองสามเป็นคนจีบข้อ A เป็นคนถูกจีบข้อ B
เขาเขายกหันหลังครับ
คุณชอบถูกจีบคุณก็บอก B มาไม่
เร็วๆขอสักอันคนอื่นเขาอยากรู้พี่ดาวอยากรู้เหมือนกันพี่ดาวอยากรู้เหมือนกัน
ว่า
ชอบชอบเป็นคนจีบหรือชอบถูกจีบไงยกหน่อยยกหน่อย
คือ ความความจริงที่ผมไม่ยกเนี่ยเพราะว่า ผมรู้สึกว่าการที่แบบว่าเราจะรักหรือว่าอะไรใครสักคนแบบว่ามันไม่จำเป็นต้องจีบกันก็ได้
โรยโรยนี้เลยเหรอ
เขาเรียกว่ากระดาษที่ฉีกขาดเลย
อันนี้หนังสือเล่มไหน
ผลงานคือคบกันเลย
ตอบ C
เป็นเพื่อนกันซึมๆไปเรื่อย
ผมแค่รู้สึกว่าผมแค่รู้สึกว่าจีบมันมันแค่อารมณ์ช่วงหนึ่งเฉย
ๆอ่า
อ่ะได้ได้
ฉีกจริง
ๆถ้ามีกระดาษ
สมสมกับเป็นแชมป์
อ่ะ
อ่ะถามคอปเปอร์หน่อยดีกว่าคอปเปอร์หนูทำไมตอบ A ครับ
ครับ เอ่อ เพราะว่าก็ตรงตัวเลยครับ ชอบจีบครับ
เออ
เออเงียบเลย
ก็คือถ้าชอบใครจะเดินไปจีบด้วยตัวเอง ถูกปะ
ใช่ครับ คือบางทีลุคมันอาจจะดูแบบอาจจะเป็นคนแบบหวานๆอะไรเงี้ย ดูอาจจะดูเป็นคนแบบ เฮ้ย ไม่จีบใครหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่ารู้สึกว่าถ้ามันชอบถ้าชอบใครก็จีบครับ
เราจะไม่ปล่อยให้เสียเวลาเราเดินเข้าไปหาเอง
ก็ใช่ครับใช่
เจ๋ง
แล้วเป็นจีบแบบไหนจีบแบบละมุนละม่อมหรือว่าแบบรุก
อืมชอบจีบแบบ เวลาแบบจีบซาลาเปาอย่างเงี้ย
ๆอุ้ยอุ้ย
ได้เลยโอเคครับก็นั่นแหละชอบจีบครับเพราะว่ารู้สึกว่า จีบแบบ
ซาลาเปาใช่ไหม
ขนมจีบ
นะขนมเปา
อ่าโอเค
เฮ้ย
เริ่มหิวและซาลาเปาเอยขนมจีบเอยนะ
อ่ะมาน้องไทยครับทำไมถึงเป็นคนจีบครับ
ก็
ขนม
ไม่รู้เหมือนกันก็ก็รู้สึกว่าถ้าถ้าสมมติให้เลือกก็เลือกเลือกเลือกเป็นคนจีบก่อนรู้สึกว่า เออเวลาจะเข้าหาใครรู้สึกว่าเป็นคนเหมือนใจร้อนอาจจะแบบว่าไม่ไม่ไม่ เออไม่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 ชอบรอหรือว่าไม่ชอบแบบว่า
ไทเกอร์
เออแบบว่าใจร้อนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเวลาอยากอยากสนิทใครหรืออยากอยากรู้จักใครก็จะเข้าไปหาเลย
ไทเกอร์อย่าออกมาไทเกอร์ ย่าเอาย่ามาย่าย่าอยู่ไหน
น้องย่าน้องย่า วิธีจีบเหรอก็ ก็ก็ปกติเป็นธรรมชาติที่สุดครับแบบว่าไม่มีวิธีอะไรนะหมายถึงว่า
คือเขาจะไม่รู้เลยว่าเรากำลังจีบอยู่
เราก็ซึมซึมๆเหมือนกันป่ะ
อ่ะก็คือแบบ
ซึมซึมๆป่ะ
ใช้ชีวิตแบบธรรมชาติทำทุกอย่างให้มันเป็นแบบปกติทั้งหมดไม่ต้อง
มันมีพิเศษไหมสมมติว่าชอบคนนี้มากเนี่ยล็อกเป้าแล้วแต่คนนี้จะโดนเราแกล้งเยอะสุด มีไหม
ไหม
หรือว่าไม่
หรือว่าแบบเดินออกไปบอกเลย
ก็อาจจะแบบเหมือน
ไทเกอร์เอาแล้ว
ใส่ใจเป็นพิเศษอะไรอย่างงี้อ่าก็แบบเป็นปกติผมว่าเป็นปกติที่แบบว่าเวลาเรา เวลาเราชอบใครเวลาเราอยากเข้าหาใครเรา
เราก็อยากดูแลอย่างเงี้ยเหรอ
เออ ใช่
พี่ไทยจีบให้ดูทีนะ
จีบเหรอ
โอ้โห
โอ้โห
แล้วมันจีบแบบกลมๆด้วยนะประเด็น
เออจีบกลม
ไม่ได้เรียนรำมาครับนิ้วแข็ง
อ๋อ
คือเวลาเราจะเวลาเราแบบเออจะจีบใครก็ปกติที่เราแบบเหมือนใส่ใจหรือว่าเราจะเหมือนแบบเอออ๋ออะไรมันเป็นพิเศษ
ครับไทเกอร์ครับ
ครับผม
ครับผมต้องพี่ต้องพี่ต้องพีมนะ
ครับพี่อลันครับ
A ครับ A
ครับ
เพราะว่าอะไรครับ
หมายถึงว่าตอบ A ครับ ตอบ A
เลือกเอ
ชอบจีบเขามากกว่า
ใช่ครับ
เพราะอะไรครับ
ผม รู้สึกว่า เหมือนทั้งทั้งชีวิตผมใช้ชีวิตแบบว่าเวลาอยากได้อะไรเราต้องกระโจนลงไปทำ เหมือนว่าสมมติแบบอยากอยากเราอยากไปเรียนต่างประเทศเราก็ต้องแบบว่าตั้งใจแบบสอบติวอะไรพวกเนี้ยแบบสอบสอบติดให้ได้หรือว่าแบบเวลาอยากทำงานทำงานอะไรเราก็ต้องแบบเหมือนแบบ เก็บเกี่ยวประสบการณ์เยอะๆอะไรเงี้ย
สุขุมนุ่มลึก
แต่ว่าเราเราก็ควรถ้าเราอยากได้อะไรเราก็ควรจะแบบเอ่อกระโจนลงไป ทำด้วยตัวเอง
เหมือนอยากหุ่นดีแล้วก็บิ้วเลยเต็มที่
ครับเต็มที่
เออแล้วทำได้จริง
ไทเกอร์เมื่อกี้หายไปเลย
ไทเกอร์ไทเกอร์เกอร์
ไทเกอร์เขาก็หมายความว่าผมผมผมก็
เออ
แผนกช็อต feel นะ
ไม่เซอร์ไพรส์นะคำตอบก็ดูตรงกับ character
เออ
เนาะ
อืมโอเค ไปต่อ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ โอเค ไปต่อกันที่ข้อ สาม นะคะ อันนี้เนี่ยจะ ต้องบอกเหตุผลคือ สาม คนนี้นะ น้องน้อย เอ เอ ครับ Phutatchai ครับ แล้วก็มาร์คคริสครับ แต่ทุกคนช่วยกันตอบได้นะ ทุกคนตอบได้หมดนะ คำถามคือ ถ้าต้องโพสท่าถ่ายรูปท่าเดียวไปตลอดชีวิตเลย ไม่ว่าจะไปกับใคร จะเลือกอะไรระหว่างข้อ A คือท่าจิ้มแก้ม ข้อ B คือทำปากจู อายุ แปดสิบ ก็ยังต้องทำทำท่าเนี้ย
แต่ละช้อยแต่ละช้อย
คือคือมีแค่สอง choice คือจิ้มแก้มกับทำปากจู จิ้มแก้มข้อ A ทำปากจูข้อ B หนึ่ง สองสาม
อ่ะมีทั้ง A ทั้ง B นะ
เออเออเออดูแบบว่ากระจายตัว
อ่าทำไมทำไม เอ เอ ตอบ B ครับหนูชอบทำปากจู
ครับผมเพราะว่าเพราะว่าตอนโพสนะครับบางครั้งเราอาจจะมือไม่ว่างไง
อ๋อ
จิ้มแก้มเราใช้มือ
มองการไกล
แล้วแล้วถ้าเคี้ยวอะไรอยู่เนี่ย
ครับก็ถ้าเคี้ยวก็จูได้ปากจูได้เหมือนเดิม
ไหนลองทำปากจูสิลูกไหนลองทำปากจูสิ
คุณจะถ่าย
เพราะว่าเผื่อเราแก่ไปมือเราสั่นอะไรเงี้ยเนาะ
เออแบบยกไม่ไหวอ่ะมันจิ้มแก้มยาก ก็ทำปากจูไป
แก่ไปอาจจะไม่มีแก้มก็ได้นะ
เฮ้ย
อ๋อ
คอลลาเจนหายเหรอเป็นไปได้
เออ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 
อ่ะ
เออ
โตยโตยตอบอะไรครับ
ผมจิ้มแก้มครับผม
ทำไมถึงตอบจิ้มแก้ม
ก็สมมติเราแก่ไปแล้วได้แบบขยับตัวบ้างอะไรอย่างนี้
อ๋อ
คุณถ้าคุณคุณแก่ไปเนี่ยคุณทำแค่ปากจูเนี่ยบางทีแบบคุณอาจจะแบบลืมใช้ร่างกายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
การที่คุณแบบเอามือมาจิ้มแก้มอะไรเงี้ยอาจจะทำให้แบบเราได้ไม่ลืมที่จะใช้มือนะ
body weight
ใช่
แค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังกาย
แน่นอนครับผม
เก่งมาก
เป็นเรื่องของมวลกล้ามเนื้อที่เรารักษาไว้
ใช่ครับ
เออ มาคริสครับหนูตอบว่าอะไรลูก
เออผมตอบจิ้มแก้มครับ
อ๋อ
อะไรบีปากจูไม่เหรอ
บีปากจูนะคุณบี
เมื่อกี้ผมถามคุณคุณบอกว่า
ไม่มาชูเลย
ตอนแรกชู A
A คือจิ้มแก้ม
แล้วคุณบอกว่าเออไม่เป็นไร
อ่ะเลือกอะไรพูดเลย
จิ้มแก้ม
อ่าจิ้มแก้ม
เออทำไมมาถึงจิ้มแก้ม
ผมว่าตอนนั้นผมทำแล้วก็อาจจะยังน่ารักอยู่
เออ
ไม่เชื่อขอดูหน่อย
ใครจะไปเถียง
จิ้มแก้ม
จิ้มแก้มจิ้มแก้ม
ตอนตอนนี้คนอายุเท่าไหร่นะเพื่อน
ตอนนี้ผมยี่สิบสองไม่คือตอนนั้นอะไม่แน่ใจว่าทำปากจู๋ยังจะยังจะหน้าตาเป็นไง
ก็เลยเลือกจิ้มแก้มเอ็นดูมากอ่ะโอเค
คิม Jinwook
ครับผม
หนูตอบทำปากจู
เมื่อกี้เขายกสองอันเลย Jinwook อะ
ตอนแรกคิดว่าสองอันแต่ว่าคิดไปคิดมาปากจูดีกว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่าโตไปถ้าใช้ โฟร์ ยู ทู ก็ปากจูน่าจะน่ารักอยู่ดี
เด็กคนนี้
ขายของหน่อยขายของหน่อย
เออ
แต่ว่าคอลเลคชันหน้าเป็น blush นะที่ให้เป็น Presenter แซวแซวแซวอ่ะเดี๋ยวก่อนไปต่อข้อต่อไปไหนๆแล้วก็มาถึงข้อนี้ที่แนนอยากให้ทุกคนอ่ะลองทำตามท่าที่ตัวเองเลือกไว้ให้หน่อยได้ปะ
ได้ไหม
เออ
ลองยกขึ้นมาทันที
เอานะเอานะหนึ่งสองสาม
สอง พอๆกันเนอะ
เหมือนบาง คนจิ้มแก้มด้วยทำปากจูด้วย
ใช่ เออ นี่เราทำเลยทันที
ความเงียบที่ดังที่สุด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนค่ะ มา
ข้อสุดท้ายอันนี้สุดพีค
อืม
จะเลือกอะไร อันนี้เล่นได้ทุกคนเลยนะ ระหว่างข้อ A ฟังดีๆนะ พี่ยงห้าขวบ
เฮ้ยชอบชอบ
และข้อ B พี่ยงห้าคน
โอ้ยเฮ้ยผมว่าผมว่าผมว่าผมเดาได้
อะไร
ผมว่าผมเดาได้ว่าทั้งสิบสองคนจะตอบว่าอะไร
อ่ะหนึ่งสองสามยกครับ A ห้าขวบ
Thailand Tiger
อะไรดู A ด้วย คุณเนี่ยคุณเนี่ยปกตินะอันเนี้ยขวาขวามือคุณนี่ก็มีเหมือนกันนะ
ไปแย่มาก
ไม่คุณต้องฟังเหตุผลก่อน
อ่ะอะไรทำไมล่ะ
ผมจะฟัง A ก่อน
เอ๊ะทำไมพี่ยงห้าคน
ครับผมก็เอาจริงช่วงนี้พี่ยงแบบงานหนักมากเลยนะ
อ่าเหมือนกันเหมือนกัน
แบบว่าแบบว่าเขาทำงานหนักมากแล้วแบบหลายๆอย่างเขาก็อาจจะแบบว่าถ้ามีพี่ยงห้าคนเนี่ยเราสามารถทำงานได้เร็วขึ้นห้าเท่าเลยนะ
อ๋อ ก็คือคิดในคิดในแง่ของพี่ยง
อยากฟังคำตอบพี่ยงห้าขวบเลยแหละ
เออ
ผมคิดเหมือนกัน
เออ
ผมรู้ว่าพี่ยง
คุณยกอะไรอ่ะ
ห้าขวบ
คิดเหมือนกันได้ไง
ไม่เหตุผลคล้ายๆกัน
อ๋อ
ก็รู้ว่าพี่ตอนพี่ยงกลับไปห้าขวบพี่ยงอาจจะได้เล่นเล่นเหมือนเด็กๆอะไรเงี้ย
จะได้ไม่เครียดเหมือนทุกวันนี้
ไม่เครียดกลายเป็นแบบ
ไหนไหนใครใครตอบห้าขวบอีกอยากรู้เหตุผล
ผมผมผม
เออทำไมอ่ะพี่
ผมไม่ไม่เหมือนกับเขาอะดิผมอยากแบบว่าหยิกแก้มพี่ยงให้ร้องไห้แล้วก็
อันนี้คืออยากแกล้ง
ก็คือเราอยากแก้แค้นสิ่งที่เราโดนมา
ตัวเล็กๆตัวเล็กๆหน้าแล้วก็พี่ยงน่าจะเดินมาแล้วก็เดินแบบเดินตุ๊บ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 ผมก็หยิกแก้มเล่นแล้วก็พอร้องไห้ผมก็ฮ่าฮ่า
เหมือนเก็บกดอะไรมาเหมือนกัน
เป็นความในใจ
เพราะว่าพี่ยงอ่ะเวลาดูรูปตอนเด็กพี่ยงบอกว่าที่แม่ตอนตอนเด็กเนี่ยน่าแกล้งน่าแกล้งอะไรเงี้ยผมคิดว่าเออเราอยากอยากพูดคืนบ้าง
แล้วเราเคยเห็นรูปพี่ยงตอนเด็ก
เคย
คนหล่ออาจารย์
คือแบบว่าเฟี้ยวจัดอ่ะเฟี้ยวมาก
โอ้
แสงจันทร์
ถ่ายแสงจันทร์ด้วย
ผมผมเคยเห็นพี่ยงผมยาวเลย
อ๋อใช่
เขาไว้ผมประมาณเท่านี้
เออแล้วเป็นไงบ้าง
จริงเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่เหรอ
นี่
ไม่เห็นเลย
ที่เล่นดนตรีไง
เหมือนพี่เหมือนพี่โป่งหินเหล็กไฟ
ตัดต่อ
พี่อยากจะพูดแล้วแต่ว่า
ตัดต่อ
ตัดต่อต่อหน้าที่การงานเลยไม่พูด เออโอเค
มาที่หนูตอบอะไรห้าขวบหรือห้าคน
ห้าขวบครับ
อ่ะอยากฟัง
เพราะอะไรลูก
ผมว่าพี่ยงห้าขวบน่าจะน่ารักดีครับแล้วก็คิดว่าบัคสิบสองคนน่าจะเอ็นดูพี่ยงครับ
ก็คือเหมือนที่ผ่านมาเขาเลี้ยงเรามาตลอดเราอยากลองเลี้ยงเขาบ้าง
ใช่
เออก็ดีนะมันต้องเป็นหน้าเป็นภาพที่น่าเอ็นดูแน่ๆเลย
กราบขอโทษพี่ยงไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสคริปต์เป็นอะไรจริง
สคริปต์ค่ะไม่เกี่ยวนะคะ
เขาชอบเขาชอบเขาชอบ
เออ
อ่ะไปกันต่อพูดคุยถึงเรื่องวันหยุดหน่อยพี่ดาว
เออใช่ วันหยุดยาวที่ผ่านมามีใครไปเที่ยว ไหนหนูได้พักผ่อนกันไหมลูก
เอ่อครับ
ได้พักเนอะเห็นมีบางคนสับขาหลอกด้วยมีลงว่าอยู่ราชบุรีสักพักนึงว่าอยู่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยแถวเนี้ยอยู่แถวเนี้ย
ผมไม่ได้หลอก
สอบจัด
ที่มาที่ไปที่หนูทำแบบนั้นคือเพราะอะไรนะลูกนะ
ไม่ผมไม่ได้หลอกผมแค่ไม่ได้บอก
อ๋อพวกเราผิดเองที่เข้าใจผิด
ผมอยู่
น้องทำถูกแล้ว
ผมอยู่ราชบุรีจริงๆ
อ่า
แต่ตอนผมอยู่บนเครื่องผมไม่มีเน็ตไง
อ๋อ
ผมก็ลงอีกทีอยู่ญี่ปุ่นถูกแล้ว
อ๋อ
ใช่แล้วผมผมกลับบ้านไปเล่นนู่นเล่นนี่แล้วผมก็ไปญี่ปุ่นตามแผนเลยครับไม่ได้จุกลงหรืออะไรเลย
อ๋อ
ถูกลง
อ๋อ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 แต่เราสารภาพมันมีมีมี story หนึ่ง story หนึ่งลงลงแกล้งอยู่
อ๋อนี่ไงยอมรับแล้ว
เออใช่เพิ่งนึกได้ขอโทษ
แต่เด็กเจนนี้ก็เป็นแบบ feel สต็อกรูปอะไรอย่างงี้ป่ะหมายถึงว่าเราไม่จำเป็นต้องลงรูปตามไทม์ไลน์จริงๆใช่ไหม
Yep
ใช่
ถูกต้องถูกต้อง
จริงให้ลง
ถูกต้อง
real time เลยครับ
เออจะได้แบบว่าไม่ต้องโดนตามอะไรอย่างเงี้ยป่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบว่า digital footprint ก็น่ากลัวเหมือนกัน
Yes
อืมโอเค
มีใครไม่ได้ไปไหนเลยไหมนอนอยู่บ้านดู Squid Game อะไรอย่างเงี้ย
อยู่บ้าน
ทุกคนน่าจะไปนะครับแค่แบบคนละที่
ไปไปไปเบอร์ก่อน
อ่ะ
เบอร์ก่อนเบอร์ก่อน
ครับเปอร์จริงๆเปอร์ไปเที่ยวแหละแต่ว่ามีสามวันแรกที่เปอร์นอนอยู่บ้านครับก็คือกลับโคราชใช้ใช่ก็ใช้เวลาใช้เวลากับครอบครัวแล้วก็ชวนเพื่อนมาเที่ยวบ้านอะไรอย่างนี้
สามวันเลยอะ
สามวันเลยครับสองประมาณสองวัน
เพราะว่าพี่เราเชื่อว่าปีตั้งแต่ต้นปีจนถึงแบบว่าปลายปีหนูน่าจะไม่ได้หยุดหนูไม่ได้ใช้เวลาขนาดนั้นเลยได้พักผ่อนแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
อืม
ก็
โอ้โหคืออะไรวะ
หน้า
คืออะไร
ตาเป็นประกายเลยอ่ะ
ก็ก็รู้สึกว่าดีใจครับที่ได้กลับ เพราะว่าก็แบบไม่ค่อยไม่ค่อยได้กลับโคราชเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็มีโอกาสได้กลับก็แบบใช้เวลาครอบครัวให้เต็มที่นะครับ
เออแล้วเห็นว่ามีบางคนมีไปด้วยกันด้วยป่ะมีใครไปด้วยกันบ้างไหม
ไปเจอกันมากกว่า
เจอกันญี่ปุ่น
คือไปเจอกัน
ไปเจอกันมากกว่า
เราไม่ได้นัดกันเจอเลยนะมันเหมือนแบบว่าเราเฮ้ยเริ่มหยุดปีใหม่แล้วเราต้องแยกย้ายกันไปเที่ยวนะเว้ยสุดท้ายก็ไปเจอที่นู่นแปดคน
ใช่
ไม่ไม่บังเอิญเหรอ
มันมี
ความบังเอิญที่ตั้งใจนิดนึง
มีวันที่ผม
บังเอิญเจอขุน
เออเหมือนกัน
แบบเดินเดินอยู่แล้วก็เจอ
โทษโทษโทษ
โทษ
มีหลาย
แต่ใครพูดนะ
มีหลายเรื่องอยากเล่า
เออ
เออ
อ่ะอ่ะกัน
อ๋อคือตอนแรกตอนแรกผมแค่แบบเดินเดินอยู่กับพี่สาวไม่ตอนแรกแยกกันแล้วก็กำลังจะเดินไปหาพี่สาว แล้วก็เดินมาผ่าน Khunpol
อ่ะ
แล้วก็แบบ spot ไกลๆมากเลยแล้วเขียนแบบ เสื้อเอาไว้ทั้งตัวเลยแล้วก็แบบ
ถ่ายรูปอยู่ถ่ายรูปอยู่
โอ้โหคนนี้ทำไมชุดแบบคุ้นมากเลยอะแล้วก็หันไปเจอ Khunpol พอดี
เป็นตัวพ่อโมเดลเรายอมไม่ได้ไง
เอ
ฮาราจูกุอย่าไปหยองเออ
แดนแฟชั่นเหรอเนาะ
ใช่ครับ
เออ
อ่ะน้องจัดต่อจัดต่อ
ผมก็มีเหมือนกัน
เพราะว่าน้องๆทำงานแบบเหน็ดเหนื่อยพี่นันเห็นที่เต้นเพลง Drip ก็คือ
อ๋อใช่
คนเหน็ดเหนื่อยมากงานเยอะมากใช่ไหม
โอ้ใส่สุดฮะใส่ใส่สุด
ครับผมเราข้ามดีกว่าผมว่าเราไปเราไปเพลงอื่นดีกว่า
น่ารัก
นี่ขำอะไรนะทุกคน
น่ารักมาก คือมันจะมีเหมือนแบบ fancam ที่เขาเหมือนเจาะทีละคนทีละคนอะคือแต่ละคนจะมี character แตกต่างออกไป
อ่าใช่
ซ้อมนานไหม
ก็เอาจริงก็ ประมาณอย่างที่เห็นเลยครับผมก็ประมาณคือเต็มที่สุดแล้วหมายถึงว่า คนเราเราก็จะแบบเออมีสิ่งที่ถนัดกับไม่ถนัดไง
มันน่ารักนะ
อ่าโอเคโอเค ถือว่าได้อยู่
ตอนซ้อมตอนซ้อมมันแบบว่าเรามี
เฮ้ย
train train กันไหมเพราะว่าคนที่เต้นแรงๆที่พี่แนนเห็นก็จะมี Khunpol เนาะ ฮาร์ทก็แรง คอปเปอร์ก็แรง
ได้แน่นอนผมใส่สุดนะ
Jinwook เหรอเออ Jinwook ก็แรง
ไม่เอาจริงผมเต้นแรงนะแต่ว่า
ไม่พี่ไทยพี่ไทยผมจะเล่าให้ฟังน้องสาวชมเลยนะบอกเอ้ยพี่ไทยเต้นอย่างนี้
เอาจริงไม่ไม่ไม่คือเอกลักษณ์เอกลักษณ์ที่ที่อายสุดอะคือคุยกับแคนนี่ปุ๊บแล้วแล้วแบบถ้าแคนนี่เห็นนะไม่กล้าคุยแล้ว
ไม่แคนนี่ส่งเข้ามาเลยในกลุ่ม แฟนแคม เอกลักษณ์ไง
ดีกว่าพี่ไทยเท่เลย
น่ารัก
ตอนซ้อมผมไม่เห็นเป็นอย่างนี้นะ
ตามด้วยเป็นแบบใน TikTok เขา cover เขา
เต็มเลยเต็มเลย
มอนสเตอร์เวอร์ชั่นไทยชยานนท์
นี่
เท่ไวรัล
มาเป็นเขามีข้อมูลเขาบอกว่าตอนซ้อมผมไม่เห็นเป็นอย่างนี้นะยังไงหรอ
คือคือตอนซ้อมทุกคนก็ดูแบบกลืนๆอยู่ แต่ว่าพอผมไปดู fancam เนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่ง
มันยังไงไหนเล่าสิ
โอ้ยน่ารักมากครับไทยผมชอบผม repost ทุกคลิปเลย
น่ารักดี
เออ โอเค
อ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงอีกหนึ่งสิ่งที่พี่แนนเชื่อว่า บี อาร์ ทั่วประเทศทั่วโลกรอคอยนั่นก็คือคอนเสิร์ตใหญ่ของ
มาแล้ว
จะมีขึ้นนั่นเอง จะต้องบอกหน่อยแหละว่ามันมีความพิเศษอะไรยังไงที่พอจะ spoil ได้บ้าง
เออชื่อคอนเสิร์ตก่อนไหม
เออ ได้
ทุกคนทุกคนลืมแล้วนะทุกคนลืมกันยังเนี่ยผ่านไปแปลก
ผมจำได้ว่า
จำได้
พร้อมกันไหมล่ะอ่ะลองดูอ่ะลองพร้อมกันอ่ะไม่เตรียมอ่ะลองไม่เตรียมนะโคตรเก่งมาดูดิ
มานะ seven eight nine
Because of you I shine
ไม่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 
ตั้งแต่ตัวแรกเลย
เดี๋ยวนะ
Because of you I shine
ยังไม่ได้ชื่อคอนเสิร์ตเมื่อกี้คือชื่อวงด้วยซ้ำนะ
แต่มีชื่อวงเกิดมาก่อนครับ
แต่ชื่อวงยังไม่พร้อมกันเลยนะเอา
ใช่ครับ ยาวยาว
ไม่เตรียม
เช็คสองเช็คสอง
มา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 
สี่สามสองหนึ่งไป
BUS Because of You I Shine the first concert
Light the World presented by Dutch Mill Drinking Yogurt
ได้อยู่
เมื่อกี้แบบมีมีคนแหลมออกมานิดนึงตอนแรก
แหลมมา
มีคน lip sync ด้วยจะบอก
มีคนดูนัวถั่วงามาเรื่อยๆด้วย
บัวบานงานด้วย
อ่ะเดี๋ยวให้เน็กเป็นตัวแทนตอบดีกว่า
ครับผมก็คอนเสิร์ตครั้งนี้คือทุกทุกทุกงานของเราพวกเราตั้งใจเต็มที่กันอยู่แล้ว แต่ว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เราอยากให้ทุกคนมาเพราะว่ามันจะมีอะไรที่ทุกคนไม่เคยเห็นอย่างแน่นอนครับผม
อืม
ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ
โอเค
จะมีแบบลอยตัวมาจากท้องฟ้าโผล่ขึ้นมาจาก
ทุกอย่างผมบอกว่าทุกอย่างทุกอย่างเป็นไปได้ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับผม
นี่แน่นี่แน่อ่ะเพราะฉะนั้นใครที่มีบัตรก็เดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะคะกับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้นะคะ แน่นอนเรามากันทั้งทีเราไม่ได้เล่นเกมกันแค่นี้เนาะ
มีอีกหนึ่งเกม
เออพี่แนน
ชื่อว่าเกมวาดรูปตามคำบอกนะคะ
skill นี้
วาดรูปอีกแล้ว
พี่ดาวรอดู skill การวาดรูปของพวกน้องอีกครั้ง
ทดสอบความเป็นศิลปินจิตรกรในตัวคุณ
วันนี้ยากกว่าเดิมเพราะว่า เราจะมีทั้งหมดให้วาดเนี่ยห้ารูป